งบ่ยามคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดว่าโหนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกอื่น
ถ้าให้คัดเน้นๆนะฮะว่าจัดเพลงดังเพลงไหนของครูสุรินทร์ภาคศิรินักแต่งเพลงและจัดรายการวิทยุให้ฟังเบื้องหลังขอเมาส์เลยคุณผู้ชมขอประกาศตรงนี้ว่ายากมากจริงๆนะครับ
เพลงครูเยอะมาก
เพราะว่าเพลงครูเยอะมากแล้วก็แต่ละเพลงเพลงดังติดหูเท่านั้นนะครับแต่ที่ต้องยกมาให้ฟังแน่นอนเพลงนี้คุณอภิอา
ค่ะ ค่ะ
อีสานลำเพลินนะฮะต้นฉบับก็คือแม่อังคนางคุณชัยนะครับที่ประสบความสำเร็จสูงมากเลยไม่เพียงแต่เป็นเพลงลูกทุ่งอีสานเพลงแรกเท่านั้นแต่โกอินเตอร์ด้วยไปไหนฮะ
ใช่ ยังไงคะคุณ
ไปญี่ปุ่นฮะที่คุณอภิยาชอบไป
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าจะดังมากแล้วมีการเชิญคุณครูไปเสวนาถึงญี่ปุ่นเลย
ใช่ เชิญครูสุรินทร์ไปเป็นวิทยากรแชร์ประสบการณ์ว่าทำยังไงให้เพลงพื้นบ้านอย่างหมอลำเนี่ยเขามีความอินเตอร์ขึ้นมาได้นะครับนี่แทบไม่ต้องนับเลยว่าเพลงนี้ดังเปรี้ยงขนาดที่ว่ามีนักร้องเอามา cover กันเยอะมากจนคนรุ่นหลังแทบไม่รู้แล้วว่าจริงๆนะต้นฉบับดั้งเดิมคือใครกันแน่นะ
เรนูนคร ที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนาง ดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง
แหมไม่ได้มีแค่เพลงหมอลำหรือเพลงอีสานเท่านั้นนะครับที่จัดมาให้นัวๆแต่ยังมีเพลงดังแบบปังๆของครูสุรินทร์มาให้ฟังอีกอยากเล่าเบื้องหลังให้ฟังด้วยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเวลาแต่ละครั้งเราเชิญศิลปินมาเยือนสารพันลั่นทุ่งบางเขนนะคุณอภิยา หลายคนบอกขอร้องเพลงครูสุรินทร์มีเยอะเลยมีอะไรบ้างนะฮะเพลงนี้หนาวลมที่เรนูมีอสรรักมีทหารเกณฑ์ผลัดสองหนุ่มนปขและมีอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่ละคนบอกตรงกันว่าเพลงครูเพราะสะดุดหูแถมมีขอแบบว่าครูสุรินทร์ช่วยเขียนเนื้อเพลงให้หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เอาทำไมต้องเขียนอีกล่ะคุณ
เขาบอกว่ามีการเอาไปร้องหลายๆรอบจนบางครั้งเนื้อเพลงเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับ
คือเปลี่ย
เปลี่ยนไปนี่ครูสุรินทร์มีการโชว์สมุดจดให้ด้วยว่าแต่วิธีการแต่งเพลงของครูเนี่ยไอเดียมาจากไหนยังไงลองฟังดูครับ
นคำกันไป
สำหรับพล็อตเพลงวิธีการหาพล็อตเพลงก็ไม่ยากนะครับผมใช้ประสบการณ์ของตัวเองบางครั้งก็แต่งออกจากชีวิตจริงก็ดัดแปลงหน่อยนึงเพราะว่าชีวิตจริงก็คงไม่สนุกเหมือนอิงนิยายนะครับไม่งั้นก็มีเพลงแนวจินตนาการสลับกันไปบ้างนะครับท่านที่อยากจะเป็นนักแต่งเพลงที่มีพล็อตเพลงไว้เยอะๆต้องหัดเป็นคนที่ดูให้มากๆคิดให้มากๆแล้วก็อ่านให้เยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนจะถามว่าเพลงทั้งหมดจำได้ไหมจำไม่ได้หมดนะครับอาจจะได้เป็นบางเพลงดังๆแต่ว่าขนาดว่าจำได้เป็นบางเพลงเนี่ยเอาไปร้องยังหลงเนื้ออยู่เลย
มอง เมื่อมองท้องฟ้ายิ่งพาใจเศร้า มานาแสนเงาซึมเศร้าระทม
แม่เต็มอิ่มศิลปินดังเยอะเลยนี่แม่พิมพาพรสิรินะฮะ
ค่ะ
รอฟังเพลงดังได้เลยจากศิลปินปังๆนะครับจัดมาให้หลายสิบคนเจอกันแน่ในสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันเสาร์นี้นะครับบ่าย 3 โมงตรงห้ามพลาดครับ